อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะคะมีเรื่องราวดีๆในการดำเนินงานที่ถือว่าประสบผลสำเร็จนั่นก็คือการแก้ปัญหาฝิ่นในพื้นที่อมก๋อยนะคะโดยมีศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่หรือสมพอ.อมก๋อยเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
กอรมน.เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ มีประชากรอาศัยอยู่กว่า 60,000 คน ประมาณ 80% ของประชากรเป็นชาวกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ภูเขาสูงด้วยลักษณะความเป็นอยู่ การเข้าถึงมีความยากลำบาก และทุรกันดาร ลักษณะพื้นที่เช่นนี้ จึงเป็นสาเหตุหนึ่งของการลักลอบปลูกฝิ่น เนื่องจากต้นฝิ่นสามารถเจริญเติบโตได้ดี ในพื้นที่ที่มีระดับความสูงจากน้ำทะเลปานกลาง 800 เมตรขึ้นไป ทำให้อมก๋อย คือหนึ่งในพื้นที่ที่พบการปลูกฝิ่นมากที่สุดในประเทศไทย จากการปลูกสู่การเสพติด และก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา จึงต้องมีการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง
สวัสดีครับ ผมพันเอกธีระประดุงสุนทร รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาความมั่นคงพื้นที่อำเภออมก๋อย หรือเรียกสั้นๆว่าสมพ.อำเภออมก๋อย ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาความมั่นคงพื้นที่อำเภออมก๋อย ทำงานในนามของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 มีหน้าที่ในการอำนวยการประสานงานและ บูรณาการหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ ได้มาร่วมกันทำงานเพื่อ แก้ไขปัญหาฝิ่นยาเสพติดและความมั่นคงในพื้นที่อำเภออมก๋อย พื้นที่อำเภออมก๋อยนั้นได้มีการปลูกฝิ่นเป็นจำนวนมากตั้งแต่ปี 2559 เนี่ยจากการสำรวจประเมินผลมีการปลูกฝิ่นถึง 1,000 ไร่ในพื้นที่เนี่ย มี คนที่เสพฝิ่น แล้วก็เกี่ยวข้องกับการค้า ก็มีจำนวนมาก จึงได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาความมั่นคงพื้นที่อำเภออมก๋อย เป็นองค์กรกลางในการที่จะบูรณาการหน่วยงานต่างๆได้มาร่วมกันทำงานเพื่อแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลไกหลักที่สำคัญคือฝ่ายท้องถิ่นและก็ฝ่ายท้องที่รวมทั้ง ภาคประชาชนในการที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาสิ่งนี้
การแก้ปัญหาฝิ่นและยาเสพติดพื้นที่อมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นการดำเนินงานตามแผนแม่บทการแก้ไขปัญหาฝิ่น ยาเสพติด และความมั่นคงพื้นที่อำเภออมก๋อย ระยะ 5 ปี ตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2564 เป็นการขับเคลื่อนภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ท้องถิ่น และองค์กรภาคประชาชนในพื้นที่ร่วมดำเนินการอย่างจริงจัง ภายใต้การอำนวยการของศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาความมั่นคงพื้นที่อมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ หรือสมพ.อำเภออมก๋อย นำโดยพลตรีสืบสกุลบัวระวงศ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาความมั่นคง พื้นที่อำเภออมก๋อย กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 และอำเภออมก๋อยโดยดำเนินงานภายใต้ 6 แผนงานสำคัญ ตั้งแต่การบริหารจัดการ พัฒนา ควบคุมพื้นที่ ฟื้นฟูบำบัดรักษา ป้องกัน และเสริมสร้างความยั่งยืน ซึ่งส่งผลให้สถานการณ์ฝิ่นและยาเสพติดในพื้นที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
จากเริ่มต้นของแผนที่เราพบการปลูกฝิ่นถึง 908.3 ไร่นะตัวเลขตรงๆเลยครับ 908.3 ไร่ ได้แก้ปัญหากันมาตามลำดับจนปีนี้เป็นปีที่ 5 สุดท้ายของแผน 5 ปีเนี่ยนะครับ ในปีที่แล้ว เราตรวจพบ การปลูกฝิ่นเพียง 5.14 ไร่ก็ถือว่า ลดลงมาเป็นอย่างมากนะครับซึ่งในปีนี้จากเริ่มต้นของฤดูกาลปลูกฝิ่นก็พบไม่มากเช่นกันนะครับ ก็คิดว่า ความเข้าใจของพี่น้องประชาชน ในการที่เข้าใจว่าฝิ่นนั้นเป็นพืชเสพติด แล้วผลของฝิ่นที่นำมาเสพนั้น ก็เป็นอันตราย ต่อสุขภาพร่างกายและก็สุขภาพจิตใจ รวมทั้งปัญหาต่างๆที่จะตามมาในครอบครัว ก็พี่น้องประชาชนก็ได้รับทราบแล้วก็ได้ร่วมกัน แก้ไขปัญหาตรงนี้ก็ทำให้การปลูกฝิ่นในพื้นที่เนี่ย ลดน้อยลงไปโดยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนท้องถิ่นและก็ท้องที่เป็นสำคัญ
การเข้าขจัดปัญหาฝิ่นในพื้นที่อมก๋อยนั้น ไม่เพียงแค่ทำลายฝิ่น แต่ยังสามารถนำผู้เสพ ผู้ติดฝิ่น เข้าสู่การบำบัดรักษา ในรูปแบบการลดอันตรายจากการใช้ยาเสพติด
ผลเสียของการ เสพฝิ่นนะฮะก็มันจะมีผลเสียอยู่ 3 ด้าน ด้านที่ 1 คือผลเสียทางด้านร่างกายนะครับทำให้มีเรื่องของปัญหาเรื่องสุขภาพทรุดโทรมลงไป อันที่ 2 คือเสียด้านของจิตใจนะฮะคือการที่ต้องใช้สารเสพติดเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยทำให้จิตใจสุขภาพจิตนี่ส่งผลเรียกว่าเกิดผลเสียตามมา แล้วก็สุดท้ายคือเสียด้านร่างกายด้านจิตใจ ไปกระทบด้านของชุมชนและสังคมครับตัวเลขนะฮะคือจะมีทั้งผู้ป่วยที่เป็นรายเก่า ข้ามระหว่างปีแล้วก็รายเก่าที่บำบัดเสร็จไปแล้วแล้วก็รายใหม่ที่เข้ามานะครับก็โดยรวมนี่จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 คนนะครับตั้งแต่เรียกว่าเรามีการบริหารจัดการนะฮะในช่วงเวลา 5 ปีที่ผ่านมานะครับ เรียกว่า ทางการบำบัดรักษาเนี่ยเราได้ใช้เรื่องของศาสตร์พระราชานะฮะในการมา ร่วมบำบัดมีความเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาเข้าใจนี่คือตอนเริ่มสุดเนี่ย เราก็มีการนำข้อมูลมาบริหารจัดการนะฮะแล้วก็มีการมีพูดคุยกับทางภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางกอรมนนะฮะกับทางสมพ.อำเภออมก๋อยแล้วก็ วิเคราะห์ปัญหาออกมาทำให้เราเข้าใจปัญหาได้อย่างลึกซึ้งตามบริบทของพื้นที่แล้วก็ อันที่2คือ จากเดิมที่เราแค่ให้บริการตั้งรับแค่ในโรงพยาบาลแค่1หน่วยนะฮะ มีการขยายเพิ่มไปเป็น4หน่วย แล้วก็ถึงปัจจุบันนี้ขยายเพิ่มเป็น14หน่วยนะครับก็คือกระจายไปตามรพ.สต.หรือว่าตามท้องถิ่นนะฮะก็ทำให้มีความเข้าถึงมากขึ้น แล้วก็สุดท้ายคือพัฒนาเนี่ยเราก็มีการพัฒนาร่วมกันกับทางกอรมนและภาคส่วนต่างๆนะฮะก็คือมีเรื่องของการพัฒนาอันที่1คือบุคลากรก่อน ทั้งของด้านสาธารณสุขคือพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถรักษามากขึ้นเรื่องของที่2คือพัฒนาความรู้ ในการป้องกันโรคปฏิบัติตัวของทางผู้เสพและผู้ป่วยเพราะว่าผู้เสพคือผู้ป่วยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี่คือมีเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของเยาวชนฮะแล้วก็มีการส่งเสริมป้องกันเรื่องของยาเสพติดเยาวชนนะฮะผ่านทางกิจกรรมกีฬาสันทนาการต่างๆครับเชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพเชิงปริมาณก็คือเรื่องของการที่บำบัดรักษาตามแนวทางปกติก็คือเช่นการให้เมทาโดนทดแทนนะฮะแล้วก็ การรักษาเชิงคุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เราก็ดำเนินการเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะพยายามมากขึ้นก็คือเช่นการที่บำบัดทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็การที่บำบัดโดยใช้ชุมชนมีส่วนร่วมครับจากยอดนะฮะของผู้บำบัดทั้งหมด 2,000 กว่าคนเนี่ยนะฮะก็สามารถเลิกบำบัดได้เลิกเสพได้เนี่ยก็กว่า350กว่าคนครับ
นอกจากการเลิกในรูปแบบของการใช้ยาแล้ว ยังมีเรื่องของความเชื่อ คือการทำพิธีเลิกฝิ่นตามแบบความเชื่อของชนเผ่ากะเหรี่ยง
คือการบำบัดนะครับยาเสพติดเนี่ย ตามหลักว่าที่อมกลมก่อยเราเนี่ย เรื่องยาเสพติดบำบัดเรื่องเชิงวิญญาณ มาแต่ดึกดำบรรพ์นะครับความเชื่อของปัจจุบันชนเผ่าอยู่นะแต่ความเชื่อทั้งหมดทั้งมวลต้องมาใจมาก่อนนะครับแต่ที่เนี่ยที่มาที่เนี่ยผมใช้เนี่ยครับ พระธาตุนี่แหละเป็นหนึ่งนะครับผม มาพบก็คนที่จะมาขอเลิกทางจิตวิญญาณเนี่ย ผมก็ แนะนำไหว้พระตอนเย็นก็นั่งสมาธิ บางวันกลางวันถ้ามีแรงขึ้นมาก็ให้กวาด บริเวณพระธาตุเพราะว่า ปัจจุบันเราเนี่ยคนดอยเราเนี่ยว่าถ้าได้กวาดพระธาตุได้ความสะอาดแจงสิ่งชั่วร้ายมันจะออกไป
ตั้งแต่อายุ10 ปลายครับตอนแรกๆนี่ว่าผมเป็นยาแล้วก็ ติ๊กเลยเมื่อก่อนนี่มันเป็นถึงเวลาผมได้สตางค์100ผมซอดไปซอดคนเดียว เมียไม่ได้กิน เมียถามว่าสตางค์ที่ไหนแต่เจ้ามี100โอ้ผมซื้อ ฟินไปแล้วหมดไปแล้วว่า เมียมาเสียใจบัดเดียวนี้บ่มีแล้วครับบ่มีผมดีใจมากเลยครับ
ซึ่งการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาความมั่นคงพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่แม้ว่าการปลูกฝิ่นจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดแต่การแก้ปัญหายังคงต้องฟื้นฟูผู้ติดยาต่อไปหวังว่าการแก้ไขปัญหาฝิ่นในพื้นที่อำเภออมก๋อยให้หมดไปและยั่งยืนควบคู่กับการสร้างความมั่นคงในชีวิตต่อพี่น้องชาวอำเภออมก๋อยทางออกของปัญหานี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การบังคับใช้กฎหมายปราบปรามแต่เป็นการสร้างความเข้าใจและอบอุ้มพวกเขาให้มีอาชีพใหม่สร้างรายได้ทดแทนการปลูกฝิ่นอย่างเป็นรูปธรรม
จากทิศทางของการ แก้ไขปัญหาณปัจจุบันจนการปลูกฝิ่นเนี่ยถือว่า ลดลงไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 99% แทบจะไม่มีการปลูกอีกแล้วนะครับก็ถือว่าทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีความสุขนะครับครอบครัวที่มีความสุข สุขภาพที่ดีขึ้น นะครับ ปัญหาที่จะต้องถูกนำไปใช้กับยาเสพติดนะก็น้อยลงครอบครัวก็มีรายได้เพิ่มขึ้น นั้นการที่ทุกครั้งนะครับที่เราลงไปในพื้นที่ นะเราเห็นพี่น้องประชาชนนะครับหน้าตาสดใสต่างจากเดิมอันนี้เรามีความสุขมากว่าในโอกาสที่ ในภาพของกองอำนวยการรักษาความมั่นคง นะครับในการที่จะเป็นแกนกลางในการบูรณาการทุกภาคส่วน นำความสุขมาให้กับพี่น้องประชาชนได้
กอรมน.เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือหนึ่งในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของฝิ่นในพื้นที่อมก๋อยค่ะซึ่งทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้ให้ความสำคัญและก็ดำเนินการในเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะ